สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วเนาะกับเกม Mimic นะ อันนี้ก็จะเป็น part ต่อจากรักสาวเสื้อแดง วิฮิว ถ้าพร้อมแล้วก็ไปลุยกันเลยครับผม
ผมปิดท้าย
ต้องย่อใช่ปะ
ตอนพี่โอ๊ตหันมุมกล้องไหนสำรวจแบบจะไปอัดหน้าเขาเลย
ไม่เป็นไร เดี๋ยวพี่หลบเอง
เนี่ยอัดหน้าเป็นเฟกอะ
เดินตามเขาไป
ผมรออยู่พี่
บรรยากาศมันสวยนะ Mimic เนี่ยเกม
สวยพี่สวย
เกมภาพสวยจริง
ไม่ได้หรอก คนมืดทุกห้อง
แต่แต่ถ้าเอาภาพสวยกว่านี้ก็จูดี้อะพี่
เดี๋ยวค่อยว่ากันเดี๋ยวเราค่อยไปคุยกัน
อยู่ดี ยังไม่ได้เล่นเลย
เกมพี่ส่วนใหญ่ผมเล่นมาหมดแล้วอะแอร์โฟเบียอะไรแบบเนี้ย
โอ้ยอัปเปโลโฟเบียโหยังเล่นไม่ผ่านเลย
อืม
เฮ้ยใครบังทาง
ปึ๊บ กบแล้ว มาละ
วิ่ง
พี่โอ๊ตพี่โอ๊ตจะเพิ่งอย่าเพิ่งไปพี่โอ๊ตไปเลยไปเลยแอบตรงผมเนี่ย
เป็กตายวะน่ะ
อ๋อลืมไปพี่โอ๊ตตายพี่โอ๊ตพี่โอ๊ตตาย
ไม่เป็นไร พี่
รอด
พี่โอ๊ตตายนะ
ทนได้ อ้าวตายเหรอ เอางี้เลยเหรอ
ก็บอกว่าตายพี่
อืม
คือต้องอยู่ในกอหญ้าอย่างเดียวเลยเหรอ
ไม่อยู่ในยามีหินก็ได้แต่ไม่ใช่หินคือแบบนั้นไงพี่
นิ่งเข้าไว้ นิ่งเข้า
ไหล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 มีคนไหล
พี่โอ๊ตพี่โอ๊ตอย่าเพิ่งเข้ามาอย่าเพิ่งเข้ามายืดตรงนั้นก่อน
ตาย
นิ่งเข้าไว้นิ่ง
รอพี่มุดหัวลงไปก่อน
ไว้ ไว้ไว้ไว้
พี่โอ๊ตมาได้เลยมาได้เลย
ไปแล้ว ไปแล้ว
โอเค
วิ่งเลย วิ่งปาดเลย
ผมรอมาดีกว่า ไม่ไม่ปลอดภัย
พี่โอ๊ตแนะนำมอบตรงนี้มอบตรงนี้
พี่ปอน พี่บังผม
มอบพี่โอ๊ตเข้าเข้ามาอีกเข้ามาอีก
อืม
เข้ามานะ
เอาไปเกิด
ตาย
โอ้โห เทียนพี่จะลนคางมันอยู่แล้ว
ไปเลยไปเลยเดินไปเลยพี่โอ๊ต ถ้าพี่โอ๊ตเอาไวๆจริงก็พี่โอ๊ตก็เดินไปตรงกอหญ้าได้เลย วิ่งไปเลยดีกว่าพี่
ต้องแอบในกอหญ้าเหรอ
วิ่งวิ่งวิ่ง
ผมรอผมรอพี่เป็กน่าจะไปถึงแล้วมั้ง
control control พี่ control บอกบอก
มันยังไม่โผล่เลยจะรีบหมอบไปไหนเนี่ย อ๋อมันสั่นก่อนจะโผล่
อืมใช่พี่แต่ถ้าวิ่งไปตรงนั้นเลยก็ตายเพราะพี่มันหัน
โอ้โห ของพี่นี่เต็มหน้าเลย
ก็ กอหญ้า
กอย่า .png อะพี่
เทียนจะลนจมูกมันอยู่แล้วมันไม่รู้ได้ไงวะ
โอ๊ตวิ่งไปเลยวิ่งไปเลยวิ่งไปตรงนู้นเลย
รอด้วยรอ
ชิปนี่คือนี่คือตัวเทพไปเลยนี่กำแพงนี่มันสามารถเดินทะลุได้เลยอะกำแพงกระดูกอะ
เหรอ แล้วตรง
ผมวิ่งแล้วผม
อืมเนี่ย
ตรงนี้มันเห็นไหมตรงนี้มันเห็นไหม
วิ่งแล้ว
ไม่รู้ไม่ชี้
ไม่เห็นวิ่งยาวเลยวิ่งยาวเลยพี่
ไม่รู้ ไม่ชี้ ไม่รู้ไม่ชี้
เข้าเลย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 
ไว้ไม่เห็น
มันไม่เห็นแล้วพี่ มันจะมองแค่ตรงนู้น
แว่นไหมตัดแว่นไหม
ปัญหาคือพี่อยากเห็นว่าตัวมันอยู่ไหน อ๋ออยู่ในน้ำ
ตัวมันใหญ่พี่ ตัวมันใหญ่ที่สุดใน ตัว chapter นี้แล้ว
ก็ซวกพี่โค้ดไป เอายังยัง
แข่งเป็นหินอ่ะ อ๋อรู้แล้วเป๊ก
วิ่งสี่คูณร้อยแล้วผมบอกเลย
เดินก่อนเดินก่อนเดินก่อน
นี่
มีถ้ามี objective ขึ้นมาเนี่ยผมวิ่งเลย
เดี๋ยวว่าหันไปดูด้านหลังดูเอา
อ๋อ ก็ถึงว่าวิ่งกัน
โยนวิ่งวิ่งวิ่ง
วิ่งสิ
แทนแทนแทน
อ๋อใช่ไอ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 ผีตัวที่มันหยุดหยุดวะ
อ๋อมันตามเข้ามาในนี้เหรอ
โย
ใช่พี่ ผมถึงละ
โอเค
อืมตาย
โอเค ตรงนี้คือสี่คูณร้อยสินะ
อันนี้เราเจอมหาสมบัติของลูฟี่ มหาสมบัติวันพีซ
ก่อนจะหาวัน
ดูดีดูสิ
หาราคา
นี่ไอ้นี่อุโมงค์นี้อุโมงค์อะไรอะเข้าไปกับผมไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวลองเข้าไปดูเดี๋ยว
เคยเคยเข้าไปแล้วรอบนึง
อะไรอ่ะเมื่อกี้นี่อะไรอะทับแก
พี่ลองเข้าไหม คืออะไรวะ
อ้าวทุกคนไปไหนหมด
เขามาทางลับกัน
เวลาไปทางไหนวะ
อ้าว
ทางนี้ทางนี้ทางนี้
บันไลแล้วฉันอยู่คนเดียว แต่ฉันเห็น ตี
มีนกอยู่ข้างบนหัว
เดี๋ยวเดี๋ยวอ๋อ
พี่ปอน
เริ่มแล้ววะ
เมื่อกี้ตัวตาเดียวเขาบอกให้
แอบแอบแอบรอก่อนเลยแอบตรงนั้นรอก่อนเลย
แหม
เมื่อกี้เขาบอกไอ้ผีตาเดียวบอกให้เรามาตรงนี้ใช่ไหม
เนี่ย จ้า
ริมน้ำ
พี่กดคุยไปเลย
คือน่าเสียดายนะครับเพราะว่าเขาแปลไทยออกมาได้ไม่ค่อยตรงแต่จับใจความได้ว่าเขาให้ระวัง ผีชื่อนัวแล้วก็ให้ไปขโมย อะไรสักอย่างจากผีหญิงสาวตาบอดเนาะ เดี๋ยวเราจะไปลองตามดูกัน เขาให้เราไปหารูปภาพใช่ปะ
ใช่ใช่พี่
โอ้อยู่ข้างหน้าฉัน
ใครเจอรูปภาพแล้วบอกนะ
อ่ารูปภาพตามบ้านอ่ะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ผมเจอถือร่ม
มามาพี่
อุ้ยอุ้ย
พี่ผมเจอถือร่ม
ไอ้ผีนี้ก็คือให้แอบใต้ระเบียงเข้าไว้ ปาดหลังได้ไหม เห็นไหม ไม่เห็นใช่ไหม
ซามูไรดำเหรอ
แวบ
พี่โอ๊ตเข้ามาบ้านหลังแรกมาก่อนเลยบ้านที่ใกล้ๆที่คุย quest อะแล้วพี่โอ๊ตดูเลยรูปภาพเนี่ย
เนี่ยรูปภาพ
ดูว่าพี่โอ๊ตไปนู่นแล้ว
คน
จะ
พี่หลงมาทางนี้ละ
ไปยังไง
ไม่เป็นไร เดี๋ยวพี่ค่อยตามไปดูทีหลัง
ลิงไต่ภูเขา
ซามูไรดำอะ พิมพ์ไหมพี่ซามูไรดำ
ลิงไต่ภูเขา
อ๋อเขาก็จะมีคำใบ้อยู่ว่ามี รูปปั้นชี้เนาะ ชี้มาที่รูปภาพ
ใช่พี่
ลิงไต่ภูเขาใช่ไหม
ผู้หญิงถือร่ม
พี่โอ๊ตมาดู
อ่า โอเคน้องลูกชุบบอกแล้วผู้หญิงถือร่ม
ผมพิมพ์ไม่พี่พิมพ์
คนไต่ภูเขา
ซามูไรดำพี่โอ๊ตมานี่มานี่นะซามูไรดำ
เดี๋ยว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 พี่ไปไม่ได้ เพื่อนพี่ยืนเฝ้าพี่อยู่
ไปเลยไปเลยเอ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
เพื่อนพี่ตัวสูงมากเลยนิ้วยาวเลย
พี่โอ๊ตอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
มาแล้วรอแล้ว
อย่าอย่า
ล็อกหลบแบบดิจิตอล
ไปมาเลยมาเลยพี่มาเลย ระวังพี่เอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
นี่นี่คนจริงก็ทำกันอย่างนี้
พี่โอ๊ตอยู่ไหนอ่ะ
นี่พี่เข้ามาในบ้านแล้วเนี่ย
เข้ามาแล้ว
อ๋อ
โอเค
ซามูไรดำนะผมจะแทนนะเพราะว่าตัวหนังสือมันเป็นสีดำ
โอเค หน้าตาแบบนี้นะ
อืม
ไป
โอ้
ผมจะวาดรูปค่ะ
ตรงนั้นได้นะพี่ถ้าเขาถ้าเข้าได้ก็ดี
โอเคไล่คนนู้นอยู่พี่ไปแล้วนะ
แล้วเฮ้ยไม่โดนเฉย
โอ้ยเยี่ยระหว่างที่พี่พี่ปอนโดนนี่แหละผมวิ่งแล้ว
ไม่เสียสละชัยชนะไม่เกิด
แต่ผมวาดเองพี่มา อืม อย่าไปไปเอ้ยอย่ายืนบังมันบังตัวหนังสือ
มีท่านคนเดียวที่ไม่ได้ดูใช่ไหม
ผมมาแล้ว
ผีจะหอมแก้มอยู่แล้วนะ
ผีอยู่กับผมนะ
ที่ช้าๆไม่ใช่อะไรนะพี่ตั้งใจที่ช้า
เฝ้าไว้เฝ้าไว้
อืม เละ <laughs> เฮ้ยได้ได้ได้ครับสวยงาม
วาดผิดนี่ผีกัดไหม
รอดตาย
ๆสมุไรเขียวพี่แทนเลยสมุไรเขียว เดี๋ยวผมพิมพ์ให้พี่เอ้ยลูกชุบพิมพ์ก็ได้
ผมพิมพ์อยู่พี่
มีใครตาย
คำใบ้
เดินมาต่อยกับ
โต้สิ
เจอภาพแล้ว
หืม
โอ้กุญแจ
พี่โอ๊ตรูปล่วงจีนนี่ก็พี่โอ๊ตเนี่ย
อืม
พิมพ์มา
หลวงจี
ของจีนอีกแล้ว
ลูกชุบพิมพ์ไวกว่าอี
ตายแล้วหนึ่ง
กบตาย
และเดิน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 เลาะขอบ
ผมเจอแล้วผมเจอแล้ว น่าเจอ
โอ้พี่โอ๊ตอุตส่าห์เสียสละให้เลย
น่าจะหลังนี้นะพี่
คือเดามั่ว
หืม โอ้โห
อุ้ยไอ้บ้านหลังนี้นี่หว่าที่มาหลอกเนี่ยโอ้โห อะไรพี่
ผู้หญิงกับเด็กมั้ง
ผู้หญิงกับเด็กอะพี่
อือหือ
ไหนไหนพี่โอ๊ตเดี๋ยวผมดูรูปให้เดี๋ยวเพื่อจำได้
อ้าวทำไมไอ้นี่มันมีคนตายอ่ะบ้านหลังเนี้ย นี่ ผมเจอศพผีไอ้นี่แหละผีอะไรวะที่มันบอกให้ไปคุยกับยักษ์สีแดงแดง
ผีเด็ก
อ่าผมเจอศพมันเนี่ย
เหรอ
มันตายแล้ว ผีตัวเนี้ย
ผีผีตัวไหนก็ต้องตายแล้วรู้ป่ะ ถ้าไม่ตายจะเป็นผีได้ไง
อันนั้นผีตายตายตายอีกทีหนึ่งอะพี่ เนี่ย
ใครมีกุญแจบ้างอ่ะผมตายไปพี่ผมไม่มีกุญแจ
ไหนไหนไหน พี่มีกุญแจ
ผมมีผมมี
ผีผีตายห้องไหน น้องเป็ก อ้าวห้องเดียวกันนี่
ก็ห้อง ห้องเดียวกัน
เฮ้ยพี่ไล่ใครอะ
ไม่รู้เหมือนกันแต่พี่ว่า
ผีบักแล้วจังหวะนี้
อ๋ออ๋ออ๋อผีไล่อยู่หน้าห้องนู้นไง พี่ไปเปิดกุญแจให้เดี๋ยวรอเพื่อนพี่ไปก่อน
ผมผมไม่มีกุญแจ
เดินสวนไปเลยพี่เดินสวนไปเลย
เพื่อนพี่ผมไม่สนนะพี่ผมไม่สนเพื่อนพี่เราผมไปแล้ว
ไม่ให้เกียรติเพื่อนพี่เลยนะ
มาแล้วมาแล้ว
อ่ะไม่โดนเลย
อ้าวเพื่อนพี่โอ้โห
เอ้า
นั่นไงเห็นไหม
ก็ต้องรอพี่โอ๊ตมามารอพี่โอ๊ต
เห็นไหมเพื่อนพี่เพื่อนพี่ชั่วร้ายมาก
เพื่อพี่เราไปก่อน
มาพี่โอ๊ตมา
พี่
รอพี่ไปก่อนพี่
พี่ว่าสนใจเติม Robux ซื้อมังกรทองไหม
เพื่ออะไรก่อนอันดับแรก
พี่โอ๊ตเอาหน้าชิดกำแพงเลยตอนพี่มา
เพื่อ
ต้องรอให้พี่โอ๊ตมาวะ
ไม่ดีพวกผีไม่ไม่มีทาง
พี่โอ๊
โอ้โหอีกแล้ว
ไปแล้ว
ตพี่โอ๊ต
ตาย
อ๋อ ลืมไปมีกำแพง ลืมดูเฮ้ยอ้าวพี่บักอ้าวเฮ้ยจะไปยังไงเนี่ย
ผีล็อกกล่อง
อ้าว
เกิดอะไรขึ้นครับพี่
โดนขัง
โอ้ย
พี่บัก เฮ้ย respawn
เนี่ย
ตาย
เกือบ เอารุ่นไปหมดแล้ว
หาหมดเลย
พี่โอ๊ตต้องบอกว่าอะไรนะ
อ้าวใครก็ได้เล่า
พี่โอ๊ตเดี๋ยวผมคอยบอกนะว่าพี่อยู่ชั้นไหนเดี๋ยวผมบอกนะ
อ่า อันนี้คือเราต้องมาจุดเทียน
ตอนนี้ยังไม่รู้ ใครก็ได้ออกไปแหลมให้ดู
พอพี่พี่อยู่ชั้นสองชั้นสองขึ้นชั้นสาม
เออเออเดินขึ้นไปละเดินขึ้นไปละพี่เห็นละ
มามาเดี๋ยว
ลงมาแล้วพี่ลงมาแล้ว
พี่โอ๊ตไปจุดเลย
ลงมาแล้ว
ลงมาแล้วชั้นสองชั้นสองพี่ถอยถอยถอยลูกชุบถอยถอย
มาทางผมมาทางผมมาทางผม พี่ไปถอย
พี่โอ๊ตพี่โอ๊ตพี่โอ๊ตถอยเลย
มีผู้หญิงเป่าขลุ่ยไหมโอ้โหผี
เอ้ยเอ้ย
เป็นคนตายต่อ
เอ้ย ไอ้
คนตายต่อหน้าครับ
ไอ้ยาชั้นต่ำ
มีคนตายแล้วหนึ่ง
เฮ้ยเฮ้ยโอ้ยโดนผีทีโพสใส่แล้วเมื่อกี้น่ากลัวมาก
ไอ้พวก ใจเลย
พี่ว่าพี่ลงไปชั้นล่างพี่ลงไปชั้นหนึ่ง
ไอ้พวกผีปีศาจไอ้วิญญาณ
ชั้นหนึ่งถ้าจำไม่ผิดมีรูปม่วงจีนอยู่พี่ชั้นหนึ่งอ่ะไม่รู้ไม่ชัวร์
ใช่พี่พูดก่อนจริง
โอ้โหผีอยู่ข้างพี่เลย
พี่ว่าพี่ขึ้นพี่พี่ขึ้น
ไปแล้วนะ
พี่ว่ามา safe zone เลยตรงนี้ safe zone พี่ว่ามาเลย
ถอยถอยถอย
ไอ้พวกวิญญาณชั้นต่
มีรูปอะไรมั่งมีรูปอะไรมั่ง
พี่ว่าลองลองมีโอกาสวกกลับ
ซามูไรดำพี่ซามูไรดำ
ซามูไรดำใช่ปะ
สมุไรดำมันมีตัวหนังสือพี่
ผู้หญิงถือร่มพี่
พี่โอ๊ตพี่วกกลับพี่วกกลับพี่โอ๊ต
โอ้
พี่จุกผีกันพี่เล่นเดดบายไดไลท์บ่อย
ำมัน
เฮ้ยใคร
ต้องปั่นไฟหรือเปล่าพี่
พี่โอ๊ต พี่วะ
มันนั่งปั่นไฟหรือเปล่า
ซามูไรดำ
ปั่นไฟห้ามเฮ้ย
ลองพี่วกกลับ บอกแล้วลองพี่วกกลับ
เจอละเจอละโอ้โหแต่ว่าผีจะลงบันไดมาป่ะ ลงบอกด้วยนะ
ขึ้นพี่ขึ้นเอ้ยไม่ใช่ลงลงวะ ลงพี่ลง
พี่โอ๊ตพี่ลงบันไดพี่โอ๊ต
ลงลง
อ่ะผีลงพี่ขึ้น
พี่ลง เป็นเบอร์พี่อยู่ชั้นล่างสุดพี่
ลง
พี่ขึ้นพี่พี่ขึ้นพี่ขึ้น
พี่ขึ้นชั้นสองแล้วพี่พี่ขึ้นชั้นสอง
ผู้หญิงถือร่มมีไหม
มีมีพี่
ช่วยกันจุดก็ได้
พี่โอ๊ตโชว์เดี่ยวเลยพี่ระวังพี่โอ๊ต
โซโล่
ให้กำลังใจ
ซามูไร ซามูไรเขียวมีปะ
พี่โอ๊ตพี่ขึ้นไปชั้นสามพี่โอ๊ต
อ่าพี่ลง โอ้โหเฉียวกันนิดหน่อย
พี่โอ๊ต safe zone อยู่นี่ safe zone นี่นี่พี่โอ๊ตเลย
เว็บ <laughs> เอ้ย
พี่โอ๊ตโชว์
ผีตัวนี้รักพี่หรือเปล่าเนี่ยทำไม
ระวังพี่วกกลับผมบอกแค่นี้
วิ่งตามจังอ่ะ
ผีมันโหดขึ้นหรือเปล่ามันโหดกันที่พวกเราเล่นที่พี่กับผมเล่น
แกงใครอ่ะ
อ๋อนี่ไงผู้หญิงกับเด็ก
สามคนแล้ว
พี่โอ๊ตพี่พี่มา
โอ้โห
ระวังพี่วกกลับ
งั้นพี่พาลง พาลง แล้วพาขึ้น แล้วพาขึ้นชั้นสามเอาเอาให้งงกันไปเลย
พี่โอ๊ตพี่ขึ้นชั้นสามพี่ขึ้นชั้นสามพี่
โอ้โหมันจะเก่งไปไหนเนี่ย เอา อ่ะเอา
ตามแล้ว
พี่โอ๊ต
เอาสิ
ตามแล้วตามแล้ว
จุ๊บ
เอาสิ
จุกแล้ว
จุ๊บพี่โอ๊ตมา
วิ่งวนแบบเนี้ย
จุกแล้ว
safe zone safe zone นี่นี่ ให้ผมช่วยไหมพี่
ไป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 
ลองพี่วกกลับ
ชั้นสามเหรอ
หนีไปแล้วนะไปแล้วนะ
ดูดูดูให้พี่
ผีขึ้นชั้นสามพี่โอ๊ตนี่นี่ซามูไรเขียวนี่บูนี่
ผีขึ้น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 
พี่ขึ้น
ขึ้นขึ้น
จุด
ผีขึ้น
แล้วจุ๊บ
เฮ้ยขึ้น น้ำน้ำน้ำ
คานคานพี่ พี่โอ๊ตคาน
คานไปเลยนั่นน่ะคานไปเลยผีมันไม่เห็นหรอก
ไหนโจรับทานกันหน่อย
พี่ โอ๊ตพี่โอ๊ตพี่โอ๊ตพูดว่าอะไรพี่ล็อกแล้ว
จุกดิ
พี่โอ๊ตมา safe zone ตามผมมาตามผมมาพี่ อ่ะพี่โอ๊ตอ่ะเออ
ผมหารูปภาพอยู่
กูตายอีกแล้วอะไร
เจอหลวงจีนพี่ถึงหลวงจีนแล้ว
เดินมาถึงห้าวินาทีเนี่ย
เจอแล้วพี่
มาพี่โอ๊
โอเค
เรียบร้อย
ตไปเลย
เก็บพี่พี่มาเก็บเลยพี่โอ๊ต
พี่ไป พี่มาละ
ตายสองรอบแล้ว
ดูผีดูผีให้ด้วย
ไม่ตายสองรอบแล้ว
สองสอง
พี่เก็บก่อนนะ
ลงข้างล่างลงข้างล่างลงข้างล่าง
อ่ะพี่โอ๊ต ให้ให้ผมไปคุยไหมหรือว่าให้พี่โอ๊ตไปคุย
มันถึงไม่ถึงห้านาทีเนี่ยขี้เกียจจะเดินแล้วเนี่ย
คุยที่ไหน คุยที่แดงอะเหรอ
พี่ขึ้นเลยขึ้นเลย
คอแดงเหมือนเดิมพี่
พี่ขึ้นแล้ว ขึ้นแล้ว
ไปแล้วนะ
เอ้ย
ไป
มามาไปเลยพี่
พี่ไปคุย
ลองขี้เกียจเดินแล้ว
ใช้โปรแม็ก
มา มาไม่ถึงห้าวินาทีตายแล้ว
พี่โอ๊ตเดี๋ยวมาแป๊บนึงครับ
เฮ้ย ออกมาแวบแรกตายเลย
โอเค
ชีวิต
ผีอยู่ไหมเนี่ย อยู่อีกเบอร์
เออ
เพื่อนพี่เนี่ยไม่ย่อท้อนะพี่เพื่อนพี่
พี่นึกว่าไปซะละ
ไปคุยนะพี่
ตกลงไอ้นี้คือแฟนมันหรือเปล่า
ไม่ใช่พี่มันเป็นเจนอีชาพี่
ผมพร้อมพี่โอเค อุ
ไป้พี่โอ๊ตตามไปเลย
ย ถึงจุดนี้แล้ว
มีประโยชน์ในบทบาทนั้นเลยว่าผมผมเดินตกน้ำตายตลอดเลย
พี่
ตกน้ำนี่นะ
เดินผมตลอดไปถึงห้าวินาทีก็โดน
ไป แต่เกมนี้ภาพเขาสวยจริงนะ
นี่ไงผมชอบด่านนี้ผมชอบลูก
จูดี้สวยกว่าพี่จูดี้สวยกว่า
เดี๋ยวเราค่อยไปลุยกัน
ผมชอบด่านนี้
แต่ก็แรกกว่าเช่นกัน
ไปไหนเราเว้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาทำให้ตกใจแล้วก็หายไปวันนี้ที่ติดกันไหน
วันนี้
อือหือ เป็นไงบ้างครับเพื่อนๆ เกมนี้ภาพน่ากลัวไหม ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้กันด้วยนะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
พี่โอ๊ตตามเลย
พี่ว่าก็เรือธรรมดานี่แหละ
เห็นแล้วพี่เห็นแล้ว
ไปเรือดำน้ำ
พี่ว่าเรือธรรมดาแต่มันเกยตื้น
อ๋อเหรอชูชีพ
เพราะเรือ
เรือ
เรือขน
ครบหรือเปล่า
ไททานิกอะพี่
สินค้าไงพี่เนี่ยเรือขนสินค้า
ชูชีพครบหรือเปล่า
เรือไททานิกอะ
อืม
ไททานิกอะพี่
ทำไมลูกค้าข้างบนมันมองเราอ่ะ
เนี่ย มันไม่ใช่เรือดำน้ำนะ
จำได้แท้นี่ก็หักครึ่งท่อนไหมเนี่ย
ถ้าเป็นที่ไทยนี่แป้งเต็มละ หาหวย
เออ
เนี่ยต้นต้นนี้เลยเนี่ยพี่ต้นนี้เลยเนี่ย
ผมต้องไปเช็คเนาะ
อ้าว